สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาเทส เครื่อง ห้า แอมป์นะครับ เป็นงานหม้อเรือ ใส่นิดนิดนึงกันมิจฉาชีพนะครับ ไปหลอกคนอื่น งานเรือ ห้า แอมป์ ทรานซิสเตอร์ ยี่สิบ ตัวนะครับ รวมทั้งหมดแล้วก็ ยี่สิบ ตัว หม้อแปลง ห้า แอมป์ คนอื่นจะเขาจะเรียกกี่แอมป์ผมไม่รู้นะครับ แต่สำหรับงานผมก็ประมาณนี้ก็คือ ห้า แอมป์ ก็มีระบบกระตุกนะครับ กระตุกปรับตรงนี้ เขียนไว้ให้ อาจจะ ลายมือไม่สวยนะครับ แต่ก็พอน่าจะพออ่านได้อยู่นะ อันนี้ก็ปรับไฟต่ำไฟสูง ไฟสูงก็ ดันขึ้นนั่นแหละ เลื่อนขึ้น ไฟต่ำก็เลื่อนลง ส่วนตัวนี้ปรับความถี่นะครับ ความถี่นี่จะมีผลกับความแรงด้วยนะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟออก ตรงนี้ ด้านนี้จะเป็นไฟลบนะครับ เผื่อใครใช้แบบว่าหย่อนลงข้างเรือ ก็เอาสายที่ออกจากตรงนี้ไปหย่อนข้างเรือ แล้วก็ สายตรงนี้ไปเป็นตะแกรงนะครับ ฝั่งบวก นะก็จะประมาณนี้ ส่วนฝา อ่า เสร็จ เสร็จก็จะประมาณนี้แหละ อันนี้ หน้าหลัง ด้านหลังก็ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเทสกันเลยนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา เทสกับแบตลูกนี้แหละ แบต ยี่สิบ แอมป์ ยี่สิบสอง แอมป์มันแหละ แต่เขียนเป็น ยี่สิบ ก็เอาออกนะครับ ด้านในก็จะประมาณนี้ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ คีบแบตพัดลมจะทำงานเลยนะครับ เทสก่อน ห้าร้อย วัตต์ เอาไฟต่ำ ไฟต่ำ แล้วก็ปิดกระตุกนะครับ ความถี่ต่ำสุด แป๊บนึง หลอดไม่แน่น อือหือ อ่ะ ได้แล้ว อันนี้ความถี่ต่ำสุดนะครับ ก็จะเป็นเบาสุดนั่นแหละ ความถี่ต่ำสุด ปรับความถี่ขึ้น ความแรงก็จะแรงขึ้น เสียงมันก็จะแตกๆหน่อยนะครับ เพราะว่า อ่า มันไม่แน่นนะครับ หลอดไม่แน่น กระตุก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลอดมันไม่แน่น กระตุกปรับใช้งานจริงก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่คนจะชอบ คนหาต้องไปปรับเองนะครับ ตามหน้างานเอง แต่ส่วนมากจะปรับอยู่ประมาณนี้แหละ อ่า หนึ่งพันวัตต์ โอ้ยยังไม่ได้ลองไฟสูงให้เลย เดี๋ยวเอาไฟสูงก่อน ว้าว สว่างมากนะครับ ไฟหนึ่งพันวัตต์ เอาไฟต่ำ ไฟสูง หลอดไม่แน่น ไปครับ ข้ามไป หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ไฟต่ำ ต่อไป สามพัน นะครับ สามพัน วัตต์ ไฟสูง สวิตช์ไม่ร้อนนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องสวิตช์ร้อนเลย สามพันห้าร้อย วัตต์ อัดเข้าไปอีกนะครับ สี่พัน วัตต์ ไปสูง เสียงเครื่องยังเหลือๆเลยนะครับ ไปต่อได้อีกนะ แต่หลอดผมหมดแล้ว หมดหลอดไฟแล้ว เทสให้ดูได้ประมาณนี้แหละ อัดหนักๆก็มีความร้อน มีความร้อนขึ้นมานะครับ ธรรมดาอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าอัด สองร้อย วัตต์ ห้าร้อย วัตต์นี่สบายครับ เดินยาวๆ ล่องเรือยาวๆ อ่ะ ห้าแอมป์นะครับ ใครสนใจก็สั่งได้ ส่วนเรื่องราคา มัน มันไม่แน่ไม่นอนนะครับ ราคามันขึ้นขึ้นลงลงตามอะไร ว่าใครสนใจก็ติดต่อมาแล้วกัน โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ เครื่อง ห้า แอมป์ ทรานซิสเตอร์ ยี่สิบ ตัว มีระบบกระตุก มีปรับความถี่ ใครสนใจก็ทักมาได้ครับ สวัสดีครับ